ประเด็นที่หนึ่งเขาบอกคนฟินแลนด์จะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น สังคมไทยเป็นสังคมชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะฉะนั้น ยากที่จะมีความสุขครับ
อ๋อ
มันด้วยเกณฑ์ของฟินแลนด์ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าคนฟินแลนด์หรือสังคมฟินแลนด์เนี่ยจะไม่มองข้ามคุณค่าของธรรมชาติ
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็น ที่เราเอาธรรมชาติมาทำมาหากิน เนี่ยต้อง บอกท่านประธานหน่อยเพราะท่านบริหารธุรกิจ
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราเอาแต่ของเขาเนี่ยเขา เอาธรรมชาติเหมือนชอบอินเดียแดงหัวหน้าเผ่าอินเดียแดงมินนิโซตานี่มีอินเดียแดงเยอะ
อ่าใช่ใช่ไม่ได้
เขาก็บอกว่า ภูเขาก็เป็นปู่แม่น้ำก็เป็นญาติ เพราะฉะนั้นชาวอินเดียแดงเนี่ย
ใช่
นับญาติ กับ ธรรมชาติ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเหตุผล ที่สำคัญว่าสังคมไทย มองเรื่องธรรมชาติไม่ใช่เป็นเรื่องของชีวิต ไม่ใช่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ฉันพี่น้องมนุษย์กับธรรมชาติที่อยู่ด้วยกันแต่มองเป็นเรื่องทำมาหากินมอง เชิงเงินทอง มาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองที่ทำไมความสุขเราจึงลดลง แต่ผมว่าประเด็นที่สามยิ่งเป็นหน้าเป็นห่วงและยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยว่า เขาว่าฟินแลนด์เนี่ยจะไม่มองข้ามไม่ทำลายเรื่องความไว้วางใจ ในสังคม เพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยผมว่าผมตอบง่ายๆสังคมไทยไม่มีความสุขครับ ในยามเนี้ยและมีแนวโน้มจะไม่มีความสุขขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายังไม่แก้ไขในสิ่งเหล่านี้